ยายพาหลานสาวอายุ สิบหก ปีเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองหลังถูกหนุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อายุ สิบเจ็ด ปีพยายามกระทำอนาจารในโรงพยาบาลสนามขณะถูกส่งตัวไปรักษาโควิด สิบเก้า เช่นกันวิงวอนแยกโซนผู้ป่วยชายหญิงให้ชัดเจนด้านผู้ว่าอ่างทองเตรียมตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมหามาตรการป้องกันถ้าเกิดขึ้นจริงจะดำเนินการทางกฎหมายต่อไป ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางออกหมายเรียกชายในคลิปที่เข้าไปทำร้ายนักศึกษาหญิงสองคนถึงที่พักในตัวเมืองลำปางคาดว่ามาพบพนักงานสอบสวนเร็วๆนี้โดยจะรอผลการตรวจร่างกายผู้บาดเจ็บก่อนแจ้งข้อหาขณะที่นักศึกษาหญิงระบุสาเหตุจากขับรถเฉี่ยวชนกันคู่กรณีขับตามมาถึงที่พักเกิดการโต้เถียงและทำร้ายร่างกาย สถาบันการศึกษาลงนามร่วมมือบริษัทเอกชนเร่งวิจัยตั้งแต่การปลูกสกัดและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชงและกัญชาทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์เน้นการพัฒนาสูตรยาสำหรับผู้ป่วยพร้อมทั้งฝึกอบรมนักศึกษาในอุตสาหกรรมกัญชง